เทพทู ดอท คอม เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษ ท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้ คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนม สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะเราจะมาแนะนำระบบ Energy Crystal กันนะครับผมหรือว่าระบบที่มากับ เอ็น พี ซี Reno นั่นเองนะครับหลายคนอาจจะงงว่าเอ๊ะนี่ระบบอะไรนะครับคือระบบนี้ จี เอ็ม เขาเพิ่งอัพ patch เข้ามานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะเข้ามาใน Eden Group ก่อนนะครับอันดับแรกเข้าไปเมื่อเข้ามาใน Eden นะผมให้ขึ้นไปที่ชั้นสองนะฮะอ่ะเราจะเจอ เอ็น พี ซี ตัวนี้นะครับผมชื่อว่า Reno นะครับคุยกับเขานะครับผมเขาเนี่ยจะพูดถึงเรื่อง Energy Crystal นะครับ ซึ่งมันจะมีตัวเลือกให้ประมาณ สี่ห้า อันนะผมก็หลักๆก็จะมีเนี่ยสะสม Energy Crystal นะผมรับพลังบีบอัดคริสตัลอัปเกรดอุปกรณ์แล้วก็สนับสนุนคริสตัลนะครับผมเอาทีละอย่างนะฮะ quest สะสมคริสตัลเนี่ยมันจะมีอยู่ด้วยกัน สาม ระดับนะฮะซึ่งทั้ง สาม ระดับเนี่ยก็คือการให้ล่ามอนนั่นเองนะฮะรวบรวมระดับล่างเนี่ยก็คือจะให้สู้มอนนะครับผมรับ quest ได้ตั้งแต่เลเวลหกสิบเอ็ด ขึ้นไปนะครับผมทำเสร็จจะได้ตัวลก Energy Crystal สิบ อันนะครับซึ่งตัวเลือกที่เราสามารถจะกำจัดได้เนี่ยมันก็จะมีดังนี้นะครับจะมี Requiem นะผม Bathory Spring Rabbit Sleeper Evil Druid นะฮะแล้วก็ Pertit Ground Clock นะครับผมซึ่งเราจะรับหมดทีเดียวเลยก็ได้นะผมหรือว่ารับทีละอันก็ได้นะผมอ่ะแต่ถ้าทำเสร็จหนึ่งอันจะได้สิบคริสตัลนะครับแล้วเราต้องล่าไอ้มอนตัวเนี้ยหนึ่งร้อยตัวนะผมเพื่อจะได้จบ quest นะครับ อ่านี่คือระดับล่างนะสำหรับระดับกลางนะครับตั้งแต่เลเวลแปดสิบขึ้นไปนะผมจะได้ Purify Crystal นะครับก็จะมีล่าซิโลมาล่า Dark Peach ล่าสตาร์โปล่าตัวโซลิเดอร์นะครับเต่าหินนั่นเองนะครับ อ่าก็เป็นสี่ตัวของเลเวลแปดสิบนะครับผมแล้วก็เลเวลเก้าสิบขึ้นไปเนี่ยจะเป็นระดับความยากสูงสุดนะครับผมก็จะมีสองชุดนะฮะคือชุดเก้าสิบขึ้นไปเนี่ยก็จะมี Desert Wolf Medusa นะครับ Pingula แล้วก็ไอตัววัวสีแดงใต้พีระมิดเอ้ย วัวสีแดงใต้การ์ดเฮมนะครับแล้วก็มีอีกชุดหนึ่งก็คือเลเวลร้อยบวกก็คือเรดิกนากา Ancient Mummy แล้วก็ Ancient Mimic นะครับอ่าพวกนี้คือถ้าล่าครบร้อยตัวเนี่ยแล้วก็มาส่ง quest นะฮะก็จะได้ตัวคริสตัลไปนะครับถามว่าคริสตัลเอาไปทำอะไรได้นะครับ มันจะมีอยู่ประมาณสามอย่างครับผมก็คือถ้ารับพลังคริสตัลเนี่ยเราจะได้ buff ด้วยนะผมอ่าถ้าสมมติรับจากคริสตัลระดับต่ำเนี่ยก็จะได้ Attack บวกห้าแล้วก็ M Attack บวกห้านะครับแล้วก็อ่ามันจะเป็น buff สามชั่วโมงอ่ะถ้าสามชั่วโมงเสร็จปุ๊บค่อยมากดคุยกับ เอ็น พี ซี ใหม่มันจะให้คริสตัลมานะครับก็จะได้เป็นคริสตัลระดับต่ำนะฮะ ส่วนระดับ Purify นะครับก็เลเวลแปดสิบขึ้นไปจะได้ Attack บวกสิบ M Attack บวกสิบนะครับแล้วก็จะเป็นคริสตัล Purify นะผม สองถึงสี่ อันนะฮะส่วน High Energy เนี่ยก็จะเป็นบวกสิบห้านะครับเมื่อครบสามชั่วโมงก็มารับคริสตัลได้นะครับผมก็กด High Energy เลยนะฮะแบบนี้นะครับปุ๊บ เริ่มเลยชึบนี่ โอเคเราจะได้ buff อันนี้มานะครับผมถ้าตายไปไม่เป็นไรครับผม buff ยังอยู่นะครับก็เมื่อครบสามชั่วโมงก็มาคุยกับ เอ็น พี ซี ใหม่นะครับผมก็จะได้คริสตัลแล้วก็อ่ามันจะมี เวลา cooldown อยู่ ยี่สิบ ชั่วโมงครับผมถึงจะมารับ quest เอาพลังใหม่ได้นะฮะเมนูต่อไปนะครับผมการบีบอัดนะฮะมันคือการทำรวมแร่ระดับต่ำเป็นแร่ระดับสูงนะครับผมเช่นอ่ะทำระดับต่ำสิบอันให้กลายเป็นระดับสูงระดับกลางหนึ่งอันนะครับทำระดับกลางห้าอันทำระดับกลางห้าอันให้กลายเป็นระดับสูงหนึ่งอันนะครับอ่านี่ก็คือการบีบอัดนะฮะต่อมาครับไฮไลท์ของมันจริงๆก็คือการนี่การอัปเกรดอุปกรณ์นะครับซึ่งมันจะมีอุปกรณ์ต่างๆอยู่นะครับผมเราสามารถไปเลือกดูได้นะครับ มีตั้งแต่เนี่ย Mage Hat Magician Hat อะไรพวกนี้นะครับผมมีหลายๆอันที่น่าสนใจมากนะครับเดี๋ยวผมเอาเป็นอันๆที่น่าสนใจมาแล้วกันนะครับเพราะมันมีค่อนข้างเยอะนะฮะอ่ะอย่างนี้ครับผม Improve Opera Phantom Mask นะฮะถ้าทำอันนี้นะครับผมมันจะใช้ Opera Phantom Mask หนึ่งอันนะผมแล้วก็เป็นคริสตัลระดับต่ำหนึ่งร้อยอันนะครับจะแลกได้เนี่ยคุณสมบัติของมันก็คือ Attack บวกห้า M Attack บวกห้านะฮะเรียกว่าเป็นของเพิ่ม Attack ที่ราคาไม่แพงมากครับผมก็อาศัยความขยันในการทำนะครับผมแล้วก็อีกอันนึงครับผมเป็นแว่นส่องทางไกลแบบ Advanced นะครับผมจะทำให้ Dex บวกหนึ่งนะโจมตีไกลแรงขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าแน่นอนว่าโลโบมันดีกว่าอยู่แล้วแต่อันนี้มันทำฟรีไงนะครับอาศัยความขยันนะฮะ ก็ใช้ Purify Crystal สองร้อย อันนะครับแล้วก็ไอตัวแว่น อ่าแว่น scope หนึ่งอันนะครับแล้วก็มีอีกอันนึงนะผม Advanced Fin Helm นะครับผมใครอยากใส่ Fin Helm อันนี้เลยครับผม Fin Helm หนึ่งอันแล้วก็ Purify Crystal สองร้อย อันนะผมจะเพิ่ม Max เอช พี สามร้อย แล้วก็ Max เอช พี ตามเลเวลของผู้ใช้งานนะครับอ่านี่ก็ไปดูแล้วกันว่าแบบเอ้ยเผื่อแบบสายพ่นไงอยากได้ เอช พี เพิ่มขึ้นแต่ถูกๆนะครับผมอันนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับอ่าแล้วก็มี Advanced นะผม Welding Mask นะครับผม Dex บวกห้า Luck บวกห้านะครับอันนี้ใช้ Welding Mask หนึ่งอันแล้วก็ Crystal Purify สองร้อย อันนะครับอ่าแล้วก็อันนี้เป็นรุ่นใหญ่นิดนึงครับผมก็คือเป็น Enchant Variant Shoe นะครับผมมันเป็น Variant Shoe ที่อ่าเจาะสล็อตนะครับผมแต่ลดประสิทธิภาพลงนิดนึงครับผมปกติเนี่ย Variant Shoe มันจะบวก ยี่สิบ เปอร์ใช่ไหมแต่นี้มันเจาะสล็อตเหลือ สิบสอง เปอร์แต่มีสล็อตไงนะครับสามารถเอาไปใส่พวกอของเพิ่ม เอช พี ต่างๆได้นะครับแล้วก็ถือเป็นไฮไลท์ของการทำของ Advanced เลยครับผมนั่นก็คือ Advanced Ring of Flame Lord นะฮะอันนี้ก็ใช้แหวนไฟจาก Ifrit นั่นแหละแล้วก็ High Crystal สามร้อย อันนะครับคุณสมบัติของมันนะผมก็คือเป็นแหวนไฟที่ Advanced ขึ้นนั่นเองนะผมก็คือ Strength บวกสาม Vit บวกสองแล้วก็ Attack บวกยี่สิบ เพิ่มกันไฟ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีโอกาสไล่ skill ต่างๆเมื่อโจมตีกายภาพนะครับของดีอันนี้บอกเลยว่าของดีมากนะครับอ่าแต่ก็แลกยากนิดนึงเพราะแหวนไฟหายากนะครับผม แล้วก็อีกอันนึงนะผมอันสุดท้ายแล้วนะครับนั่นก็คือการสนับสนุนคริสตัลนะครับผม การสนับสนุนคริสตัลเนี่ยมันคือการสุ่มนะครับผมสุ่มกลับไปที่ของอัปเกรดนั่นแหละนะครับสมมุติเราสนับสนุนไปเป็นสามร้อยคริสตัลระดับต่ำเนี่ยมันก็จะไปสุ่มของที่มันใช้คริสตัลระดับต่ำนะครับผมอ่าถ้าเราไปสุ่มของคริสตัลระดับกลางเนี่ยก็จะไปสุ่มของระดับกลางนะครับถ้าไปสุ่ม High Crystal เนี่ยเราก็มีโอกาสจะได้ของที่มันมีส่วนผสมของ High Energy Crystal นะครับผมอ่าเช่นมีโอกาสใช้เก้าร้อยสุ่มได้แหวนไฟนะผมหรือว่าแหวนน้ำ Advanced นะครับผมหรือว่าจะเป็น Variant Rule นะฮะ Advanced Hat of Sun God อะไรพวกนี้นะครับผมอ่าคือถ้าแบบเอ้ยใครหาแหวนไฟไม่ได้แต่ขยันหาคริสตัลเนี่ยก็มาลองโดนได้นะครับผม High Energy Crystal นะครับผม เก้าร้อย อันเท่านั้นนะครับก็จะเห็นว่าเอ้ยอันนี้มันโอเคเลยอ่ะสำหรับสายแบบสายฟรีอ่ะเพราะไอ้คริสตัลเนี่ยมันเดลไม่ได้นะครับผมเราต้องมาทำเองนะครับล่ามอนร้อยตัวแล้วจะได้คริสตัลปริมาณไม่เยอะเท่าไหร่นะครับผมก็ประมาณ quest หนึ่งได้สิบอันอย่างเงี้ยนะครับสมมติใครอยากสุ่มแหวนไฟอย่างเงี้ยก็ต้องไปล่ากัน เก้าสิบ รอบนะครับผมอ่าแต่มันก็ดีแหละครับผมมันเป็นของที่สายฟรีสามารถทำได้นะครับผมก็สนุกด้วยนะฮะโอเคครับ คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe ทุกคนเวด้วยนะครับ เวลาคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ